ไขความลับตะแกรงกรองน้ำเสียแบบไหนที่จะช่วยให้ระบบบำบัดน้ำเสียของคุณทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากน้ำเสียไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือน้ำเสียของชุมชนจะมีลักษณะการปนเปื้อนที่แตกต่างกันไปเช่นปริมาณของแข็งหรือขยะที่ปะปนมากับน้ำเสียหรือสารอินทรีย์ที่ปะปนมากับน้ำเสียดังนั้นการเลือกตะแกรงกรองให้เหมาะสมกับระบบบำบัดน้ำเสียของเรานั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับตะแกรงกรอง3ประเภทหลักๆเพื่อให้เราสามารถเลือกใช้ตะแกรงกรองให้เหมาะสมกับระบบบำบัดน้ำเสียของเราประเภทที่ 1 ตะแกรงกรองแบบหยาบเครื่องตักขยะแบบหยาบนี้จะมีลักษณะการทำงานคือเมื่อน้ำและขยะไหลเข้าสู่เครื่องตักขยะแบบหยาบตัวขยะจะถูกดักและสะสมอยู่หน้าตะแกรงกรองจากนั้นคราดโกยของเครื่องดักขยะจะหมุนช้อนขึ้นมาตักขยะดังกล่าวออกไปเรื่อยๆซึ่งผู้ใช้งานสามารถเลือกที่จะกำจัดขยะเหล่านั้นได้หลายวิธีเช่นขยะถูกตักลงถังขยะโดยตรงขยะถูกตักลงบนสายพานลำเลียงแล้วลำเลียงไปยังที่ที่ต้องการเป็นต้นนอกจากนั้นในสภาวะทำงานเครื่องยังสามารถรองรับการไหลของน้ำที่ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 0.5 เมตรต่อวินาทีตู้ควบคุมไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์เสริมซึ่งสามารถกำหนดให้ทำงานแบบแมนนวลหรืออัตโนมัติได้ใช้ดักจับของแข็งขนาดใหญ่เช่นเศษขยะถุงพลาสติกและกิ่งไม้โดยขนาดช่องกรองจะมีขนาดตั้งแต่ 25-50 มิลลิเมตรเช่น bar screen หรือที่เรามักเรียกกันว่าตะแกรงซี่และ legged bar screen ประเภทที่ 2 ตะแกรงกรองแบบละเอียดหรือ fine screen ใช้ในระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อแยกของแข็งที่มีขนาดเล็กออกจากระบบบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะไหลเข้าสู่ระบบบำบัดในลำดับถัดไปไม่ว่าจะเป็นระบบบำบัดทางชีวภาพหรือถังตกตะกอนโดยปกติแล้วขนาดของตะแกรงกรองนี้จะมีช่องว่างอยู่ประมาณ 1-6 มิลลิเมตรซึ่งมีขนาดเล็กกว่าตะแกรงกรองแบบหยาบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียโดยลดการอุดตันและสะสมของของแข็งในกระบวนการบำบัดตะแกรงกรองแบบละเอียดมีหลายประเภทเช่น rotary drum ข้อดีของตะแกรงประเภทนี้คือช่วยลดของแข็งขนาดเล็กลดการสะสมของตะกอนและไขมันมีระบบทำความสะอาดอัตโนมัติลดแรงงานคนและช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบบำบัดเหมาะสำหรับโรงบำบัดน้ำเสียและโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการระบบกรองที่มีประสิทธิภาพสูงตะแกรงกรองแบบละเอียดได้แก่ drum screen หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าตะแกรงหมุนและ Spiral Rotary Screen หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Screw Screen ประเภทที่ 3 ตะแกรงกรองแบบละเอียดพิเศษหรือ Micro Screen สามารถดักจับของแข็งที่มีขนาดเล็กมากที่หลุดพ้นจากการดักจับจากตะแกรงกรองแบบละเอียดได้ โดยปกติจะมีช่องว่างระหว่างตะแกรงเล็กกว่าขนาด 1 มิลลิเมตร โดยทั่วไปจะมีขนาดช่องว่างระหว่างตะแกรงอยู่ประมาณ 10-100 ไมโครเมตร ทำให้ตะแกรงประเภทนี้สามารถดักจับวัตถุที่เป็นของแข็งประเภท สารอินทรีย์วัตถุ สารแขวนลอย สาหร่าย หรือเส้นใยจากโรงงานอุตสาหกรรมได้ ตะแกรงกรองแบบละเอียดพิเศษ มักใช้ในระบบที่ต้องการคุณภาพน้ำสูง เช่น การผลิตน้ำดื่ม อุตสาหกรรมอาหาร เครื่องดื่ม และระบบบำบัดน้ำเสียขั้นสูง ประเภทที่นิยมใช้ได้แก่ Rotary Drum Micro Screen ซึ่งเป็นตะแกรงทรงกระบอกหมุนที่ช่วยกรองน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อดีของตะแกรงกรองแบบละเอียดพิเศษนี้คือ ช่วยลดของแข็งขนาดเล็ก ที่อาจทำให้ระบบบำบัดน้ำเสียเสียหาย ลดปัญหาการตกตะกอนในระบบ และเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการบำบัด เหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม และระบบกรองน้ำที่ต้องการความละเอียดสูง ขนาดช่องกรองต่ำกว่า 1 มิลลิเมตร เช่น Rotary Drum Micro Screen หรือตะแกรงหมุนทรงกระบอกละเอียด และ Vibrating Screen หรือตะแกรงกรองแบบสั่น เมื่อคุณรู้จักประเภทของตะแกรงกรอง และมีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้ว คุณก็สามารถเลือกลงทุนในอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับระบบบำบัดน้ำเสียของคุณนำมาซึ่งประสิทธิภาพสูงสุดในการบำบัดนั่นเอง